สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้อาอ้อยพามาชมตลาดเช้านะคะ เบิ่งตลาดเช้า เบิ่งภาพไปเด้อค่ะพี่น้อง ถ้าบ่ได้ยินอาอ้อยเว้า ปลา
โลนึงวะ
กบอยู่พี่น้อง
แสงทอน 10 บาท แสง โอ้ย ปากกาไม่ ไอ้บ้านครับได้นะ 210 บาท พักเอาไว้
ไก่ค่ะพี่น้อง มื้อนี้วันอาทิตย์ค่ะพี่น้อง คนหลายหลาย ตลาดเช้าค่ะ ตลาดเช้าทุ่งศรีเมือง จังหวัดอุดรธานีนะคะ โควิดเพิ่นก็เลยให้มาขายอยู่ตรงนี้ค่ะพี่น้อง เพิ่นลงกบ ปลาเนื้ออ่อน ปุ่นกบ อันนี้หมากหยังจ้ะนี่
ขามป้อม
บักขามป้อมค่ะพี่น้อง โอ้ หน่วยบักใหญ่ ปิ้งส้มปลา
ปิ้งส้มปลาตองค่ะ
ปิ้งส้มปลาตอง
ปลาลูกคอก ปิ้งเขียดค่ะ
ปิ้งเขียดค่ะพี่น้อง บ่อึดแนวกินค่ะพี่น้อง ป๊าด หน่อไม้ เบิ่งหน่อไม้ดู หน่อบักใหญ่ มื้อนี้ของหลายค่ะ วันอาทิตย์ เดี๋ยวเดินชมไปกับอาอ้อยนะคะ ปลาลูกคอก
จ้า 50 บาทจ้า จานละ 50 เลยจ้า คั่วสดๆ อยู่นี่เลยจ้า
อ๋อ เพิ่นคั่วเลย กบ จานละ 50 บาทค่ะพี่น้อง แกงใส่ผักกะแยงพร้อม เพิ่นมีผักกะแยงให้พร้อม หมากบก บ่อึดแนวกินค่ะพี่น้อง ภาคอีสานเฮา
บัวบักบกจ้า มันแพงจ้า ขามป้อมสมอ 10 บาทเป็นโลก็ขายจ้า
ส้มปลาจ่อม หอมข้าวคั่ว ปลาจ่อมปลา ปลาจ่อมกุ้งค่ะ
อันนี้ปลาขาวนะคะ อ๋อ ปลาขาวแต่หัวอย่างดีเลย
จ่อมกุ้งหอย <laughs> กบหลายเนาะ
กบจานละ 50
เออ จานละ 50 กบ
บาทค่ะ
น้อยหน่าค่ะพี่น้อง บักเขียบ โลเท่าไหร่จ้ะ
มี 30 กับ 40
อ๋อ เป็นหนังบ่จ้ะ เออ บักเขียบหนังพี่น้อง โอ้ มื้อนี้คนหลายอีหลีเด้ ขวดละเท่าไหร่คะเนี่ย
ขวดละ 200
โอ้ น้ำผึ้ง น้ำผึ้งบ่ น้ำผึ้งแท้ ขวดละ 200 ค่ะพี่น้อง อ๋อ คนเดินตลาดเช้า หลายอีหลีค่ะพี่น้อง มื้อนี้วันอาทิตย์ แต่ว่าก็มีแดดจักหน่อยอยู่ หน่อไม้ต้ม ผักขา ผักคุณตู่มัดละ 5 บาทพี่น้องเอ้ย อ้ายเซ่
10 บาทค่ะ อะไรไหมคะ 10 บาทค่ะ
หลายอย่าง บวบ บักบก บักบกขั่วเรียบร้อยแล้ว <laughs> พี่น้อง
ยายมาบ่ได้บ่
บ่ได้มาจ้า
ก็มาหา ได้ว่างก็มาหา
มาตลาดดูหลาย เพิ่นรู้จักกับคุณยาย
หม่องใดว่าง
โอ้ คนหลายพี่น้อง
ฮะ
เอ้า เจอพี่น้อง พี่น้องแซว โอ้ ผักขา ผักขาอ่อนดีวะ ผักขามัดละ 5 บาท โอ้ย มื้อนี้เป็นตาสะออน คนมาเดินตลาดหลายค่ะพี่น้อง ผักขางามๆ เดี๋ยวสิวนกลับมาเบิ่งผักขา
กัน 5 บาท
เป็นตาสะออนเนาะยาย พี่น้อง บักเขือเทศเป็นตาสะออน
มาเอามา
คุณยายนี่ลาวสับบักหุ่งขาย บักหุ่งลาวกรอบดีดีค่ะพี่น้อง
10 บาทค่ะ
เดี๋ยวอ้อยจะมาเอาจักถุง ลาวสับยังบ่แล้ว
มีแล้ว
ข้าวตอกแตก
เมื่อวานทำไป
หน่อบักใหญ่ หน่อไม้ ต้ม ตอกแตก กอยค่ะพี่น้อง กอย
อะไรจ๊ะ กอยไหมจ๊ะ ข้าวโพดไหมจ๊ะ กิโล 50 บาทนะจ๊ะ ดักแด้จ้า
ข้าวต้มมัดละ 10 บาท โอ้
ข้าวต้ม ข้าวต้มข้าวดำค่ะ
อ๋อ ข้าวดำ
มัด 10 บาท
คนหลาย บางคนก็เพิ่งมากาง บ่แม่นเพิ่งมาพี่น้อง แดดมันออก เขาก็เลยเพิ่งมากางร่มกัน คนหลาย
แม่ 20 บาท มันเท่าโลละ 20 บาท อันนี้นะ 10 บาทจ้า เขาลิ้นไม้ 10 บาทจ้า 10 บาทค่ะ 10 บาทค่ะ
กอย กอยเลยจ้ะ มัน